เดือนมีนาคม แถบชนบทในภาคกลางของไทย มีอุณหภูมิสูงถึง สามสิบ องศาเซลเซียส ในช่วงบ่ายที่มีอากาศร้อน ชาวบ้านก็ได้ยินเสียงโห่ร้อง ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ต่างก็ตื่นเต้นไปกับเกมนี้ เกมกัดปลาที่ชาวบ้านนำปลาตัวเล็กๆที่มีนิสัยดุร้าย ที่เรียกว่าปลากัดมาสู้กัน แหล่งอาศัยธรรมชาติของปลากัดก็คือบึงและนาที่อาศัยอยู่ในแถบตะวันออกเฉียงเหนือ ปลาตัวนี้ว่ายขึ้นผิวน้ำมาอย่างรวดเร็ว ดำลงไปหลังจากโผล่ขึ้นมาแป๊บเดียว เป็นปลากัดที่ตัวยาวประมาณ หก เซนติเมตร ทุก สองสาม นาทีปลากัดจะขึ้นมาผิวน้ำและอ้าปาก พวกมันกำลังหายใจในการฮุบอากาศ ซึ่งเป็นสิ่งที่พบยากมากสำหรับปลา ประเทศที่มีแสงจัดทุกๆปีก็คือประเทศไทย การฮุบอากาศสำคัญมาก เพราะระดับออกซิเจนในน้ำลดลงเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น น้ำนิ่งทั้งตื้นและมีออกซิเจนน้อยมาก ปลากัดจึงต้องลอยขึ้นมาฮุบอากาศข้างบนโดยตรง นี่เป็นการดิ้นรนเพื่อให้รอดชีวิตอยู่ได้ในสภาพอากาศที่อยู่ยาก มีการดิ้นรนอีกอย่างกำลังจะเริ่มขึ้น ปลากัดที่มีครีบหางสีแดงฟ้ากำลังขึ้นมาจากน้ำตื้น มันกำลังตื่นเต้น มีเพียงตัวผู้เท่านั้นที่เปลี่ยนสีได้ ปลากัดตัวนี้ดูสงบกว่า แต่ตอนนี้มันเจอลูกน้ำแล้ว แล้วสีก็เริ่มปรากฏขึ้นบนครีบ ความตื่นเต้นพุ่งสูงขึ้น ตอนนี้ครีบหลังเปลี่ยนเป็นสีฟ้าดำ แล้วครีบอื่นก็เป็นสีฟ้าสดกับสีแดงเข้ม ทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนั้นด้วย เรื่องรักหรือเรื่องรบ ปลากัดตัวหนึ่งกำลังลุกคืบเข้ามาในถิ่นปลากัดอีกตัวหนึ่ง โว้โว้โว้ ดูมันพองเหงือกสิครับ มันเข้าหาผู้บุกรุกที่พยายามจะพองตัวให้ใหญ่ขึ้น ผู้บุกรุกรับคำท้า ทั้งสองเข้าหากัน ตัวที่อยู่ทางขวาเริ่มสะบัดหางใส่กัน ตัวที่อยู่ทางซ้ายก็กระทำอย่างเดียวกัน สุดท้ายก็ดูเหมือนว่าพวกมันกำลังเต้นรำกันอยู่ อาณาเขตของตัวผู้หนึ่งตัวอยู่ที่หนึ่งตารางเมตร ตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนในการกัดกันจริงแล้ว ปลากัดตัวหนึ่งก็จู่โจมกัดไปที่ท้องของอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็รอจู่โจม และแล้วมันก็บุกบ้าง อีกฝ่ายหลบหลีกได้อย่างสวยงาม การต่อสู้ที่สูสีคงใช้เวลาระยะนาน การต่อสู้เพื่อแย่งชิงพื้นที่กำลังดุเดือด ปลาตัวหนึ่งพุ่งเข้าใส่เต็มแรง เมื่อปลาอีกตัวหนึ่งกำลังดิ้นรนก็จู่โจมอีกครั้งหนึ่ง ในการต่อสู้กัน ปลากัดต้องใช้ออกซิเจนอย่างมาก พวกมันก็ต้องขึ้นมาฮุบอากาศข้างบน ทั้งสองตัวก็กัดปากกัน ตัวที่ปล่อยก่อนจะเสียเปรียบครับ เพราะเสียอากาศไปนั่นเอง ขณะที่โผล่ขึ้นไปฮุบอากาศ คู่ต่อสู้ก็ใช้จังหวะนี้จู่โจมคู่ต่อสู้ครั้งหนึ่ง บางครั้งการต่อสู้ก็ยุติลงเมื่ออีกตัวขาดอากาศ การต่อสู้ที่ยาวนานเป็นชั่วโมงทำให้ทั้งคู่บอบช้ำมาก ในที่สุดการต่อสู้ก็จบลง โดยที่ผู้ท้าชิงเป็นฝ่ายชนะ เดือนเมษายนที่ร้อนที่สุดของปี ฤดูฝนกำลังจะมาแล้ว ในเดือนมีนาคม ห้วยหนองก็เต็มไปด้วยปลากัด นี่ก็คือสภาพของหนองน้ำ มีแต่น้ำฝนไม่มีน้ำจากแม่น้ำแล้วปลากัดหยัดยืนอยู่ในบึงตื้นๆแบบนี้ได้อย่างไร เจ้าตัวนี้นอนเกยตื้นอยู่ในดินแห้งๆ เกยตื้นอย่างนั้นเหรอ ว้าว กระโดดขึ้นสูงกว่า ยี่สิบ เซนติเมตรซะอีก คราวนี้กระโดดสูงมาก เห็นได้ชัดว่าปลากัดที่ฮุบอากาศได้มีชีวิตรอดได้โดยไม่ต้องเปียกน้ำทั้งวัน ในที่สุดมันก็กลับไปใช้ชีวิตแบบปกติ นาทีที่ลงน้ำระดับออกซิเจนก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม ปลากัดจะได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่เหล่านี้ วันนี้ฟ้าใสแดดจ้า นี่เป็นที่ที่ปลากัดสองตัวสู้กันเพื่อแย่งชิงพื้นที่เมื่อวันก่อน นี่คือวอร์ดที่ประกอบไปด้วยฟองน้ำที่เส้นผ่าศูนย์กลางคือหนึ่งเซนติเมตร ฟองอากาศเหล่านี้อยู่ใต้ใบไม้ และผู้ที่สร้างวอร์ดพวกนี้ขึ้นมา ก็คือปลากัดตัวผู้ มันจะฮุบอากาศเข้าไปแล้วเป่าออกมาบนวอร์ด ปลากัดตัวผู้จะหุบเข้าไปผสมกับน้ำลายเพื่อให้เกิดฟอง น้ำลายเพื่อไม่ให้ฟองอากาศแตกนั่นเองครับ ปลากัดตัวผู้จะเป่าฟองอากาศไว้ใต้ใบไม้มากมาย มันทำไปทำไมล่ะ นี่คือรังของปลากัด มีรังที่น่าประหลาดที่เรียกว่าวอร์ด ปลาอีกตัวว่ายเข้ามาจะสู้กันหรือเนี่ย จริงๆแล้วปลากัดตัวนี้ไม่มีลายเป็นตัวเมียครับ มีเพียงประสงค์เดียวที่มีการแย่งชิงพื้นที่ก็คือการหาพื้นที่ไว้ต้อนรับตัวเมีย ตัวผู้ว่ายเข้าไปรัดตัวเมีย หลังจากนั้นอีกไม่นานตัวเมียก็จะวางไข่ หลังจากนั้นตัวผู้ก็ปล่อยน้ำคัดหลั่งเพื่อออกมาผสมพันธุ์ ตัวเมียปล่อยไข่ออกมา เอ๊ะ ตัวผู้กินไข่เหรอ เปล่านะ จริงๆแล้วตัวผู้ก็จะนำไข่ไปไว้ในรัง มันคลายไข่ใส่เข้าไปในรังครับ ฟองอากาศและไข่มีขนาดพอๆกัน การวางไข่จะง่ายกว่านี้มาก ถ้าตัวเมียพลิกตัววางไข่ เองตามธรรมชาติ ตัวเมียวางไข่ออกมา ตัวผู้ก็รอไข่ร่วงลงมา ก็ไปวางไว้ในรัง ตัวเมียจะวางไข่ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้ง รวมทั้งหมดประมาณ สี่ร้อย ฟอง และประมวลการนี้ก็กินเวลาไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อการวางไข่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ตัวผู้จะให้ตัวเมียออกไป แล้วจะคอยปกป้องไข่เอง ไข่ที่ซ่อนอยู่ในฟองอากาศค่อยๆเจริญเติบโต แล้วถ้าปลากัดว่ายและซ่อนตัวอยู่ในดงพืชโดยตรงล่ะ ทำไมไม่วางไข่ลงบนต้นไม้ตรงๆเลยล่ะ นั่นเป็นเพราะวอร์ดเสี่ยงต่อการอยู่น้ำตื้นมากที่สุดแล้ว ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าวอร์ด มีดีมากในน้ำตื้น ถ้าวางไข่บนต้นไม้ ไข่ก็จะลอยอยู่เหนืออากาศ แต่ถ้าเป็นวอร์ด วอร์ดจะอยู่ใต้น้ำตลอดเวลา น้ำแต่ละระดับจะมีออกซิเจนแตกต่างกัน เมื่ออยู่ใกล้ผิวน้ำระดับออกซิเจนจะสูงสุด ไข่ที่วางไว้ในบริเวณนี้ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีออกซิเจนมาก วอร์ดไม่ได้มีหน้าที่ไร้ทุ่น แต่ยังช่วยเรื่องออกซิเจนด้วย แต่ไข่ติดกับวอร์ดได้อย่างไร ปลากัดใช้น้ำลายในปากสร้างฟองอากาศที่ไม่ทำให้แตกง่ายๆ แล้วน้ำลายก็เหนียวพอที่จะยึดไข่กับฟองติด ในขณะเดียวกันน้ำลายก็ควบคุมแบคทีเรีย มีหน้าที่เป็น ผนังกั้นเชื้อรา วอร์ดไม่ได้เป็นกลุ่มแค่ฟองอากาศ แต่เป็นพลังที่ซับซ้อนที่ลอยได้ ดวงอาทิตย์ ที่ทรงพลังในประเทศไทย หลังจากวางไข่ได้สองวัน พ่อปลาก็ยังดูแลวอร์ด ตัวอ่อนในไข่เริ่มขยับตัวแล้ว ไข่กำลังฟักเป็นตัว ลูกปลาที่เพิ่งเกิด อ่อนแอและว่ายน้ำยังไม่แข็ง พ่อปลารีบอมลูกปลากลับไปไว้ในรังทีละตัว แล้วก็มาถึงช่วงที่ยากที่สุด ไข่ก็ฟักไปเรื่อยๆ ถ้าลูกปลาลงจากหวอด พ่อปลาต้องอมลูกปลากลับไปไว้ในรังที่มีออกซิเจน พ่อปลาทำหน้าที่นี้อย่างมุ่งมั่น ตามไปไว้เข้าไปในรังแล้ว แค่ขยับตัวเบาๆลูกปลาก็หล่นลงมาจากหวอด ลูกปลาร่วงลงมาเรื่อยๆ กว่าลูกปลาจะว่ายน้ำขึ้นไปเองใช้เวลาทั้งวัน กว่าจะถึงวันนั้นพ่อไม่ได้มีเวลาหยุดพักเลย ลูกปลาสองตัวนี้ร่วงลงมาเหมือนไม่ได้รับความช่วยเหลือ พ่อปลาค้นหาลูกปลาในกองใบไม้ร่วงอย่างดิ้นรน ดูเหมือนว่าจะเจอแล้ว พ่อปลาพาลูกปลากลับไปที่รังแล้ว ตอนนี้ลูกปลากัดอายุได้สามวันแล้ว พวกมันว่ายน้ำแข็งแล้วครับ พ่อจะไม่ปกป้องพวกมันอีกแล้ว ลูกปลาส่วนใหญ่จะซ่อนอยู่ในดงพืช จนกว่าพวกมันจะแข็งแรงกว่านี้ ปลากัดตัวผู้จะสู้กันเอง สู้เพื่อลูก แล้วปลานักสู้ตัวน้อยที่ใช้อากาศได้ชาญฉลาดอย่างนี้ ก็จะเผชิญหน้ากับความท้าทายในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากได้ตลอดไป